เห็นร่องมันไหมคะ เห็นเห็นร่องมันสีชมพูไหมคะ เนี่ยร่องสีชมพูนะคะ อันนี้คือลูกนี้แก่แล้วเนาะ เนี่ยเห็นไหมลูกลูกเอ่อตรงร่องเขาจะเป็นสีชมพูชัดเจนนะคะ อันนี้เก็บได้เลยนะคะ ลูกเล็กลูกใหญ่ถ้าร่องแบบนี้ปุ๊บนะ เก็บได้เลยนะคะร่องสีชมพูนะคะ ดูง่ายง่าย แต่อันเนี้ยร่องร่องยังเขียวอยู่ คือคือชมพูชมพูนิดเดียวนะคะ ไม่ถึงกับแก่จัดนะคะ อันเนี้ยแบบนี้ไม่ถือว่าแก่จัดเนาะเอ้ยคุณติ๊กจ๋าสวัสดีค่ะ ก็วันนี้พาลงสวนนะคะ แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างแก่จัดเนี่ยชมพูนี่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 เห็นไหมเห็นไหมชมพูชัดเจนเลยนะคะ อันนี้คือแก่แล้วนะคะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะจะพาจะพาส่องลูกลูกที่ยังไม่แก่เนาะ นี่นี่มามาซุกอยู่ตรงนี้นะคะ มาซุกอยู่ตรงนี้สองลูกเนี่ยเนี่ย นี่นี่ชัดเจนมากลูกนี้นะคะ ลูกนี้ไม่แก่เห็นไหมคะ เขียวอือเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยเขียวอือนะคะ ดูง่ายง่ายเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้ความก็ดูไม่เป็นนะจะเก็บอันไหนเนี่ยงงไปหมดนะคะ พอมาดูอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะว่าเราเราเราไม่ใช่แบบชาวชาวสวนแบบ ทำสวนแบบอาชีพไงไม่นะคะเอ้ามามาพร้อมกันอีกแล้วสองคนนี้ นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม เออเห็นไหมร่องร่องมันไม่มีเห็นไหมคะ <coughs> เห็นไหมเขียวอือทั้งทั้งเอ่อทั้งลูกเลยเห็นไหมเขียวอือทั้งลูกดังนั้นนะคะ นี่ดูง่ายนิดเดียว อันนี้คือไม่แก่นะคะ อันนี้ยังไม่แก่ยังยังอีกน่าจะสักอาทิตย์หนึ่งแหละ น่าจะสามวันอัพนะคะสามวันกว่านะถึงจะได้ แต่ว่าพอพอพอมาดูลูกนี้เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมความความชัดเจนมันมีนะคะเนี่ยเนี่ยนี่นี่เห็นไหมเห็นไหมดูนี่ดูนี่มองเห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นไหมมองเห็นไหมคะพอพอดูลูกนี้เสร็จใช่ไหมเขียวอือเห็นไหมแล้วก็ไม่มีร่องดูดูลูกนี้ นั่นน่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นร่องไหมคะ เนี่ยแหละความชัดเจนนะคะ ดูง่ายง่ายทุกคน อันนี้นะพอเราเห็นลูกนี้ปุ๊บเราเก็บได้เลยนะคะ อันเนี้ยร่องร่องสีชมพูแล้วก็ลึกๆแบบนี้นะคะร่องลึกๆสีชมพูแบบนี้นะเก็บได้เลย แต่พอมาดูลูกนี้ห้ามเก็บนะคะ ห้ามเก็บนะคะ ยังอ่อนอยู่นะคะ เก็บไปแล้วมันก็จะดำนะคะ ถ้าลูกแบบนี้เก็บไปก็ดำแล้วก็เสียเปล่านะคะ นี่เห็นไหมวิธีดูน้อยหนานะคะ ต้องดูอย่างนี้นะคะ ใช่ใช่ที่บ้าน เอ่อ มะขามข้อเดียวเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแซวเขาอีกแล้วนี่นะคะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเป็นเกียรติความรู้ค่ะ <coughs> ครูพรจะบอกให้นะคะ วิธีเอ่อวิธีจะดูว่า เอ๊ะ เก็บได้หรือยัง เพราะว่าทุกคนจะมีปัญหาเรื่องเรื่องเก็บน้อยหน่ามาก ๆเลยนะคะ พอเพื่อนๆมามาที่สวนครูพรเขาจะบอกว่า แล้วมันเก็บยังไงล่ะ แล้วดูยังไงล่ะ แล้วเก็บยังไงแล้วอันนี้เก็บได้ยังเก็บได้ยังตะโกนถามเรานะคะ เรานะต้องบอกว่า นี่นี่นี่เราก็ต้องไปดึงแขนมานะคะ ชี้ให้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้นะ มันเป็นอย่างนี้นะ เราต้องสังเกตยังไงนะคะหนึ่งคือสังเกตร่องนะคะร่องนะคะแล้วสีเปลี่ยนหรือยังนะ ถ้าเปลี่ยนชมพูจัดๆแบบนี้นะ เก็บได้เลยประมาณนี้นะคะ ถ้าดูอันนี้เขียวอือแบบนี้นะ ห้ามเก็บเลยนะคะร่องก็ไม่มีนะถี่ยิบนะคะ นี่นี่เห็นไหม ตาตาเขาไม่มีเห็นไหมตาเขาจะถี่ยิบแบบนี้นะคะ ดูง่ายมากนะคะ ดูดูง่ายสุดๆนะคะ แต่ว่าอันนี้เห็นไหมมันเห็นไหม เห็นไหมความชัดเจนถึงถึงถึงเขาจะลูกเล็กนะ แต่ความชัดเจนมันก็มีเห็นไหมชมพูชมพูชมพูนะคะ แล้วร่องร่องก็ลึกนะคะร่องก็ลึกเนี่ย มันจะมันจะเห็นชัดเจนความถี่ ดีนะสองลูกมันอยู่ใกล้กันไม่งั้นมันมันเปรียบเทียบยากนะคะความจะมองไม่เห็นความแตกต่างนะคะ แต่อันเนี้ยพอดีพอดีมันใกล้กันเห็นไหมความแตกต่างมันเลยเห็นชัดนะคะนู่นเห็นไหมอันนี้คือวิธีการดูว่า เก็บได้หรือยังแก่หรือยัง พี่พรพี่พรเก็บได้หรือยัง เก็บได้หรือยังตะโกนถามนี้ตลอดนะคะครูพรก็ยากที่จะอธิบาย ดังนั้นถ้าพูดอย่างเงี้ยเห็นชัดๆแบบเนี้ยโอเค ง่ายง่ายนะคะทุกคนนี่พรก็ให้ดูเลยนะคะว่า วิธีการว่าเราจะเก็บตอนไหนอะไรยังไงนะคะ อันนี้คือไฮไลท์นะคะ การเก็บน้อยหน่านะคะ ว่าจะเก็บตอนไหนแก่ตอนไหนแก่หรือยังเนาะ นั่นแหละ เป็นไฮไลท์เลยนะคะพรก็จะกดไฮไลท์ไว้ไว้ให้นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยรู้อะไรนะคะ จะได้จะได้กลับมาดูสั้นๆนะคะ ไม่ต้องดูทั้งไลฟ์